สวัสดีตอนสายๆในสวนครับผมนะ วันนี้มาซ่อมท่อในสวน หลังจากตัดหญ้าทุกครั้งเนี่ยใบตัดหญ้าก็จะตัดท่อไปบ้างนะครับผม หลังจากสอยมะพร้าวเนี่ยลูกมะพร้าวก็จะหล่นกระแทกท่อแตกทั้งบนดินและใต้ดินนะฮะ วิธีการเช็คว่าท่อรั่วหรือเปล่าก็คือการเปิดปั๊มรดน้ำนะฮะแล้วก็เดินตรวจสอบท่อดูว่าท่อแตกหรือเปล่า แตกก็ซ่อม จะสงสัยว่าท่อ PVC แตกแล้วซ่อมยังไงมีน้ำอยู่ด้วยเนี่ย ผมซ่อมท่อโดยไม่ใช้กาวนะฮะเสียบอัดเอาไปเลย มันจะรั่วจะซึมบ้างมันก็อยู่ในสวนนั่นแหละนะ วันนี้เตรียมปั๊มมา3ตัวนะจะตรวจสอบเช็คท่อทั้ง3สวนเลย อันนี้ อีก2ปั๊มยังไม่ได้ไปติดตั้งนะฮะ อันนี้อุปกรณ์ซ่อมท่อนะก็มีเลื่อย นะเลื่อยเหล็กนะเอามาเลื่อยท่อนะแล้วก็อุปกรณ์ข้อต่อต่างๆนะ ฝานอีเตอร์ ถ้าท่อแตกอยู่ใต้ดินเนี่ยใช้อีเตอร์ขุดมันจะใช้ช่องเล็กไม่ต้องขุดแค่กดลงไปแล้วก็ลากนะฮะมันจะง่ายกว่าจอบง่ายกว่าเสียมนะครับผมนะ ก็เป็นชาวสวนก็ลงมือทำแค่นั้นเองนะลงมือทำมีคำตอบครับผม <laughs> นะท่อแตกก็ซ่อมท่อนั่นก็คือคำตอบนะพอซ่อมแล้วท่อก็ไม่รั่วนะก็จบคำตอบ <laughs> ต่อไปก็ maintenance นะผลผลิตในสวนให้ได้ผลผลิตมังคุดปีที่ผ่านมาเนี่ย ในฤดูปีที่แล้วเนี่ยออกผลเยอะมากนะฮะ แต่ว่าราคา 10-15 บาทต่อกิโลนะค่าเก็บ 10 บาทแล้วนะฮะทำไปทำมาขาดทุน รอบปีนี้ไม่ออกผลเลยนะฝนตกต่อเนื่องมันทำให้จากออกดอกเป็นออกยอดแทน <laughs> นั่นก็คือปัญหาของพืชเชิงเดี่ยวแต่โชคดีว่าในสวนเนี่ยไม่ได้เป็นพืชเชิงเดี่ยวนะข้างบนโน้นก็เป็นมะพร้าวนะ มังคุดเป็นชั้นล่างไม่ได้มังคุดก็ได้มะพร้าว <laughs> นะครับผม แล้วก็กำลังใส่พืชชั้น3นะเป็นพืชของกินครับผมสวัสดีครับผม